เสร็จแล้วนะคะ Easy Papaya Salad by Boomy Boom นะคะ อีสาน Papaya Salad นะคะ อันนี้ก็เป็นตำส้มตำง่ายๆสไตล์ Boomy Boom นะคะ หน้าตานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีผักแกล้ม ผักที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือสตอนะคะ สตอเราแกะแล้วเราก็แช่ฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนผักสดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Boomy Boom ขออนุญาตทานส้มตำก่อนนะคะ เพื่อนๆ ยังไงก็มาทานส้มตำด้วยกันนะคะ หน้าตาน่าทานมากนะคะ โอเค วันนี้ก็ Boomy Boom ก็ขอบคุณทุก การติดตามนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ทุกการกดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ มาทานส้มตำด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Boomy Boom นะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะพามาทำ ส้มตำปลาร้านะคะ เป็นส้มตำทำง่ายๆสไตล์ Boomy Boom นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทำยังไงเนาะ เดี๋ยวดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นส้มตำที่ง่ายๆสไตล์ Boomy Boom นะคะ ก็มีพริกนะคะ มีกระเทียมนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีมะนาวนะคะ เราที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตำยังไงนะ ค่ะ ส้มตำง่ายๆนะคะ สไตล์ Boomy Boom นะคะ Easy Papaya Salad นะคะ อีสาน Papaya Salad นะคะ เป็นตำลาวๆของเรานะคะ เป็นตำอีสานของเรานะคะ พริก 4 เม็ด กระเทียม 1 ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาผ้ารองนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นนิดนึงเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียมนะคะ ให้ละเอียดนะคะ เพื่อการไม่ให้มัน โดนตานะคะ เราก็ อันนี้นิดนึง เอามือบังนิดนึงนะคะ กลัวพริกกระเด็นเข้าตา อันนี้น้ำปลาร้านะคะ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ โอเคนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะอ๋อลืมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ ลืมนี่เลย <laughs> คือลืมนี่นะคะ อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ น้ำตาลปี๊บก็จะตัดรสนะคะ ตัดรสชาติเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ มะเขือเทศลงเลยนะคะ ตัดมะเขือเทศลงนะคะ ตัดลงให้หมดเลยนะคะ 3 ลูกนะคะ ใครชอบกินมะเขือเทศเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ 3 ช้อนก่อนนะคะ กลัวจะเค็ม <laughs> เพราะว่า 3 ช้อนนี่ก็ เราไม่ปรุงรสด้วยชูรสหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า น้ำปลาร้าเนี่ยมันนัวอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่เลมอนนะคะ เลมอนนะคะ มะนาวนะคะ เราไม่เอาเปลือกลงนะ เพราะว่ามันขม เราก็จะทิ้งไปนะคะ อุ้ยแสบมือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ตำให้เข้ากันทั้งน้ำตาลทั้งปลาร้านะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ Easy อีสานฟู้ดนะคะ Easy อีสานพาพายาสลัดนะคะ ตำแบบง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมรสนิดนึงนะคะ ว่าได้รสยัง น่าจะน้ำปลาร้าอีกสักนิดนึง โอเค พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็มะละกอลงเลยนะคะ น้ำปลาร้าเนี่ยมันนัวอยู่แล้วอะเนาะ เราก็แบบว่า ไม่ต้องปรุงด้วยชูรสหรืออะไรอีกแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ ส้มตำง่ายๆสไตล์ Boomy Boom นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ โอ้ยแค่สีสันก็น่าทานมากแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วแค่นี้เองเนาะ ง่ายมากนะคะ ตำส้มตำ ง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา เทใส่จานนะคะ จานที่เราใส่มะละกอนี่แหละ เราก็ใส่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เปิดอะไร มันเปิดแค่มะละกอนะคะ แล้วก็ เทใส่เลยค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานเนาะเป็นตำส้มตำง่ายๆสไตล์ Boomy Boom นะคะ ใคร อยากเอาไป ตำก็ตำทานได้นะคะ ก็เป็น อะไรที่ง่ายๆมาก โอเคค่ะ ดูหน้าตากันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เลยค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีผักแกล้มด้วยนะคะ เดี๋ยวผักแกล้มลงนะคะ